สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ รีวิวรถเข้าใหม่ หนึ่ง คันครับ Toyota วีออส ศูนย์สี่ อี Ivory นะครับผม ไม่เสียเวลาเริ่มกันเลยนะครับ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับ ไม่ชนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เส้นขอบนะครับ ขอบของตัวถังนะครับ รับกันนะครับผม แนวเดียวกัน ให้ลูกค้าดูชัดๆนะครับ อ่าฮะ สีสันเดิมนะครับผม ครับ ให้ดู หมุดเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบชัดเจนนะครับทุก นะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจน ไม่เคยมีการพลิกคว่ำนะครับ ซอกในเดิมนะครับ ดูข้างนี้ นะครับ เช่นเคยครับเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับ รถสวยครับได้เดิมนะครับ ไม่เคยมีการชนนะครับ เป็นสีเดิมอยู่จากโรงงาน มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ ประเภทของมนรอยขนมงขนแมวอะไรเงี้ยนะฮะยังมีรอยเล็กๆๆน้อยๆนะครับ โอเค ดูด้านนี้นะครับ โฟกัสให้นะฮะหมุดเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ คมนะครับ แล้วก็ตรงกันนะครับ นั่นแสดงว่าไม่เคยมีการพลิกคว่ำหรือ ตัดต่อตัวถังมานะครับ ผมไม่เคยนะครับ ไม่เคยมีความพลิกคว่ำหรือตัดต่อตัวถังมา โอเค เดี๋ยวผมค่อยให้ดูข้างในนะครับ เดี๋ยวเราไล่จากรอบๆก่อน นะครับผม นี่ก็เช่นกันนะครับ หมุดเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ซอกในเดิมนะครับ ภายในเดิม เดี๋ยว ค่อยมาไล่ภายในกันอีกที ครับ รถตัวถังบางมากนะครับผม ไม่เคยมีการ ทำสีนะครับ โอเค นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับตามประสารถใช้งานหน้าเดิมนะครับไม่มีการแตะไม่เคยมีการแตะเลยนะครับ เคยมี อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวสตาร์ทด้วย ชึงเดียวติดนะครับชัดเจน เสียงเครื่องเงียบกริบนะครับ นี่ รถอยู่ในโกดังนะครับเสียงก้องก้องยังได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ คานหน้าเดิมนะครับนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบ นะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบ นะครับเหลี่ยมสันอยู่ตรงตามปกตินะครับ ไล่มาเลยครับผม แก้มข้างนะครับน็อตเดิมไม่เคยแกะนะครับแก้มข้างน็อตเดิมไม่เคยแกะนะครับผมหัวโช้คเดิมนะครับ เครื่องเดิมเดินเรียบเครื่องเดินเรียบครับเงียบกริบ นะครับ แก้มขวาแก้มขวานะครับน็อตเดิมไม่เคยแกะนะครับหัวโช้คเดิมไม่เคยมีการชน เครื่องไม่เคยมีการแกะนะครับน็อตยังเดิมอยู่ นะครับคันนี้ เดิมเดิม ฝากระโปรงเดิมนะครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับผมนะฮะแผ่นเพจอยู่ครบนะครับผมอันนี้ก็แผ่นเพจโลโก้อยู่ครบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังกัน โอเค ด้านหลังคันนี้เช่นเคยนะครับไม่เคยมีการชนนะครับ ไม่เคยมีการแกะนะครับน็อตน็อตเดิมนะครับยังไม่ได้แกะเลย นะฮะหมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ สวยงามครับ ทาง ซ้ายบ้างนะครับหมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเหรียญบาทอยู่ครบ อ่าฮะน็อตไม่เคยมีการแกะนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบ นะครับ โอเค ดูซุ้มยางอะไหล่ ชัดเจนนะครับสวยงามครับซุ้มยางอะไหล่สีเดิมสีพื้นเดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยมีการสาดสีใหม่นะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม โอเค มาเรามาดู ภายในห้องโดยสารกัน นะครับ โอเค ห้องโดยสารนะครับ E Ivory นะครับสวยงามอยู่แล้วครับ เป็นตัวพิเศษอยู่แล้วนะฮะ ลายไม้เบาะหนังสีครีม ลายไม้ชัดเจนนะครับ ไล่ดูนะครับ แผงประตูข้างสวยงามครับเบาะสวยนะครับ เช็ดทำความสะอาดให้นะครับ มีริ้วร่องรอยริ้วรอยตามการใช้งานตามปกตินะครับเป็นเบาะเดิม ตั้งแต่ออกรถมาเลยนะครับ เบาะหลังไม่มีริ้วรอยการ ใช้งานนะครับไม่ช้ำนะครับ หลังคาครับผ้าหลังคา สวยครับผ้าหลังคาเดี๋ยวผมพยายามโฟกัสให้นะครับสักครู่ กล้องไม่ยอมโฟกัสโอเคโฟกัสแล้วครับผมนะฮะ ก็ มี ตันพระครูนิดนึงครับเป็นแป้งนะครับไม่ซีเรียสนะครับ โอเค ครับ เครื่องยนต์ใช้งานได้ตามปกติครับติดเครื่องอยู่นะครับนี่ครับรอบเครื่องนิ่งมากเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับไม่มีไฟโชว์ต่างๆนะครับผมมาดูตรงฝั่งคนขับนะครับ แผงปุ่มกดนะครับสวยครับ นะฮะ นะครับรุ่น E ครับแท้ครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัยนะครับ คลิปเทสรถทดสอบรถ ลงแยกไปอีกคลิปนะครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าท่านใดสนใจลองเข้าไปดูกันได้นะครับผมสำหรับคันนี้คุณลูกค้าท่านใด สนใจเชิญจองก่อนได้เลยนะครับผม มาไวไปไวนะครับ คันที่แล้วก็ ยังไม่ทันได้ลงขายก็จองหลังไมค์มากันทั้งสองคันเลยนะครับผม อ่าโอเค สวยครับคันนี้ เล่มทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับผม อ๋อลืมให้ดูนะครับหัวเกียร์นะครับชัดเจนนะครับแผงลายไม้หัวเกียร์สวยงามครับผม อืม โอเคครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ